สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะมาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ สามสิบ นะคะพี่น้องค่ะ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งตรงกับวันศุกร์สีฟ้าสีเงินสีครามค่ะพี่น้องค่ะเป็นประจำทุกวันนำแนวทางดีๆที่ไพ่ยิปซีชี้แนวทางไปปรับใช้พี่น้องท่านไหนที่ต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะหรือต้องการลงคอร์สเรียนออนไลน์นะคะดูไพ่ยิปซีง่ายๆตามแบบฉบับของคุณป้าหมอเชิญทัก ไอ ดี ไลน์ช่วงนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะคะพี่น้องค่ะอย่าพลาดนะคะพี่น้องนะเอาอย่างนั้นเอาละค่ะเพื่อไม่เสียเวลามาทำนายดวงรายวันกันเลยมาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นั้นนะคะขึ้นหนึ่งเหรียญนะคะไพ่หนึ่งเหรียญโตๆนั้นเนี่ยก็คือดีเด่นในเรื่องของโชคลาภการเงินนะคะดีเด่นในเรื่องของทรัพย์สินมรดกนะคะ ดีนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินในวันพรุ่งนี้มีโชคใหญ่มีเงินเข้ามือมีเงินก้อนโตๆมีคนมอบเงินให้นะคะมีเครดิตนะคะพี่น้องคะโอ้ยรวยใหญ่เลยพี่น้องวันอาทิตย์รวยใหญ่เลยนะคะขึ้นทั้งหนึ่งเหรียญหกเหรียญแล้วก็เก้าเหรียญนะเรื่องเงินดีล้วนเลยค่ะพี่น้องวันอาทิตย์แต่สิ่งที่จะต้องเตือนคือเรื่องของสุขภาพนะคะมีความรู้สึกว่าใครที่ไม่สบาย นะก่อนหน้านี้อาจจะเป็นโรค ไมเกรนปวดหัวปวดไมเกรนระวังในวันพรุ่งนี้นะคะ กำเริบได้เนื่องจากว่ารวยแล้วไงนะ <laughs> นะคะระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพค่ะเรื่องเดียวค่ะพี่น้องขาในวันพรุ่งนี้นะเรื่องอื่นดีเยี่ยมเลยค่ะโดยเฉพาะเรื่องของการเงิน เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขประจำตัวของเราหรือมีคนมอบให้ส่งให้ก็ได้ค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขหนึ่งหกนะแล้วก็เก้าสองหนึ่งหกเก้าสองค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันจันทร์ค่ะสำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนคะพี่น้องวันจันทร์ก็ยังคงเป็นแม่ทัพแม่กองอยู่ยังคงทำงานหนักๆนะควบคุมทั้งเรื่องของงานบริวารนะคะในส่วนที่รับผิดชอบของพี่น้องวันจันทร์นะคะหนักอยู่พอสมควรและบางท่านก็อาจจะเดินทางออกนอกพื้นที่ทำกิจทำการประสานงานเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะไปหาหมอก็ได้นะคะไปแก้ปัญหาเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็ได้นะคะยังไงแล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะดีขึ้นเหมือนกันสำหรับพี่น้องวันจันทร์นะคะในวันพรุ่งนี้ดีในเรื่องของสุขภาพใครที่ไม่สบายอยู่นะคะก็เริ่มที่จะดีแล้วเริ่มที่จะหายแล้วและก็มีนะผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนรักให้ความช่วยเหลือเกื้อหนุนเมตตานะคะมีสายเปย์นะคะอุ้มชูพี่น้องวันจันทร์ค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขประจำตัวของเรานั่นเองส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขสี่หกแล้วก็หนึ่งห้าสี่หกหนึ่งห้าขอให้เฮงๆค่ะพี่น้องค่ะ มาดูพี่น้องวันอังคาร สำหรับพี่น้องวันอังคารเป็นแบบไหนดูกันโอ้ยเหนื่อยใช่ไหมคะพี่น้องขานั่งตัวตนเหนื่อยจังจะสิ้นเดือนอยู่แล้วก็เคลียร์งานให้เสร็จๆนะคะภาระงานเยอะๆนะคะนี่เลยพี่น้องวันอังคารเรื่องเงินดีค่ะในวันพรุ่งนี้รอเงินได้เงินหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองเจรจาเป็นเงินเป็นทองนะขายของดีมีโอกาสเริ่มต้นงานใหม่เปิดกิจการใหม่มีโปรเจกต์ใหม่ๆสอบงานติดคือตัวนี้ทั้งนั้นเลยนะคะพี่น้องจ๋าพี่น้องวันอังคารเยี่ยมเลยนะคะสิ่งที่ควรจะระมัดระวังก็คือเรื่องของ การลงทุนลงหุ้นที่มีความเสี่ยงการทำอะไรที่ผิดกฎผิดระเบียบผิดศีลผิดกฎหมายไม่ดีงานสีเทาๆไม่โอเคในวันพรุ่งนี้ระมัดระวังนะคะเพราะว่าขึ้นเดวิลนะคะอย่าเกิดความโลภค่ะพี่น้องค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขประจำตัวของเราส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขเจ็ดสามหนึ่งห้า เจ็ดสามหนึ่งห้าขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะสำหรับพุธกลางวันโอ้ยเดอะมูนขึ้นโอ้ยเครียดเครียดเครียดกังวลเครียดเครียดจิตตกนะคะเครียดอะไรนักหนานะคะปล่อยวางปล่อยวางบ้างนะคะเรื่องงานก็เคลียร์งานงานก็มีความไม่เป็นระบบงานเยอะยุ่งยุ่งทั้งงานและยุ่งทั้งคนแต่ว่านะคะสะสางได้จัดการได้นะคะงานเราก็เสร็จทันนั่นเองค่ะพี่น้องคะอย่าได้กังวลค่ะเลื่อนเป็น step เลยเห็นไหมคะพบทางออกทางสว่างมีโชคมีลาภโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์สำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันถือว่าแจ่มเหมือนกันค่ะในวันพรุ่งนี้เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลข เกี่ยวข้องกับคนรักบุตรหลานของเราค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขหนึ่งแปดห้าเก้าหนึ่งแปดห้าเก้าค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนสำหรับพุธกลางคืนนั้นเดินทางไกลออกไปไหนเอ่ยนะคะเดินทางออกนอกพื้นที่นะคะแล้วก็มีความกังวลคนรักคนที่อยู่ข้างหลังพุธกลางคืนเป็นห่วงคนรักจริงๆด้วยนะคะนี่นะคะหรือใครที่น้อยๆกับคนรักอยู่นะคะเจรจากันให้ดีๆนะมีโอกาสเกิดรักหวนได้แล้วพี่น้องวันพุธกลางคืนทำอะไรไว้ก่อนหน้านี้จะประสบความสำเร็จแล้วนะจะถึงดวงดาวทีละเรื่องทีละเรื่องนะคะพี่น้องขานะขึ้น The Star นะคะแน่นอนรักความรักมารักเด็กละนี่เป็นแบบนี้เลยเกี่ยวกับความรักห่วงใยบุตรหลานนี่ก็คือตัวนี้ทั้งนั้นเลยนะคะพี่น้องวันพุธกลางคืน เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขที่เฝ้าด้วยความเพียรค่ะ ส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข แปดหกหนึ่งเจ็ด แปดหกหนึ่งเจ็ดค่ะขอให้เฮงๆ มาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีสำหรับพี่น้องพฤหัสบดีนั้นขึ้นสิบถ้วยนะคะสิบถ้วยก็คืออ่าโชคดีในเรื่องของบริวารครอบครัวดีขึ้นนะคะรอคำตอบเรื่องอะไรอยู่นะคะรอในเรื่องความรักความสัมพันธ์เหรอหรือรอในเรื่องของ อ่างานหรืออย่างไรนะคะสำหรับรอในเรื่องความรักความสัมพันธ์ไม่ต้องเผื่อใจนะคะพี่น้องขาขึ้นสามดาบนะและก็นะคะเตือนในเรื่องของการลงทุนลงหุ้นที่มีความเสี่ยงเหมือนกันการลงหุ้นกับใครเลื่อนไปก่อนจะดีหรือศึกษาข้อมูลให้ดีศึกษาผู้ที่จะร่วมหุ้นร่วมทุนกับเราให้ดีนะพี่น้องวันพฤหัสบดีแต่ว่ามันจะมีหนึ่งเรื่องสองเรื่องเนี่ยให้ร่วมฉลองความสำเร็จละนะคะนี่พี่น้องอ่ะนะคะอืมมันก็สำเร็จสักเรื่องหนึ่งอ่ะนะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีระมัดระวังเรื่องสุขภาพด้วยนะ นะไขมันความดันหัวใจนะคะพี่น้องขาเนาะรู้ว่าไม่โอเคค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขหนึ่งศูนย์เก้าสาม หนึ่งศูนย์เก้าสามค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันศุกร์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหนดูกันค่ะ พี่น้องวันศุกร์นะคะ พี่น้องวันศุกร์ก็คือขึ้นราชินีทุราชินีไม้เท้าสำหรับราชินีไม้เท้ายังคงควบคุมงานและบริวารได้เป็นอย่างดีนะคะ และก็เรื่องของการเงินยังคงจัดสรรปันส่วนการเงินได้เป็นอย่างดีนะอ่าขี้เหนียวขึ้น อ่าขี้เหนียวขึ้นนะคะ นี่นะคะ ประหยัดอดออม ในเรื่องของการเงินก็ดีนะขอเครดิตไว้ก็มีโอกาสผ่านนะคะ พี่น้องวันศุกร์นะคะ มีคนช่วยเหลือเรื่องเงิน มีคนช่วยเหลือเรื่องของเงินทุน รอข่าวเรื่องอะไรอยู่ก็จะได้รับข่าวดีแน่นอนชัวร์ๆสำหรับหกไม้เท้าอ่าสำหรับพี่น้องวันศุกร์นั้นถือว่าไพ่ออกมาค่อนข้างจะดีค่ะในวันพรุ่งนี้ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขประจำตัวหรือเลขที่เราเฝ้าก็ได้ค่ะ ส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขสี่ สี่ ห้า หก สี่ สี่ ห้า หก ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะ พี่น้องวันเสาร์นั้นอ่านะคะ รอที่จะขยับขยายในส่วนของกิจการการงานหรือเปล่านะคะอ่าได้แล้วนะคะ ได้งานแล้วออกเดินทางแล้วไปทำงานนะนะคะ ประสานงานติดต่อเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ ประสบความสำเร็จ พี่น้องวันเสาร์นะคะ ระวังเกี่ยวกับข้อบทกฎหมายด้วยนะคะ ในวันพรุ่งนี้ก็อาจจะมีพันธสัญญาให้เราได้เซ็นได้อะไรนี่ก็อ่านให้ดีนะคะ แต่ยังไงแล้วก็จัดการนะคะ ได้ทุกปัญหานะคะ แก้ไขได้ทุกเรื่องนะ คือพี่น้องวันเสาร์นะคะ ขึ้นราชินีถ้วยนั่นเองค่ะ อ่าเลขนำโชคมาจากไหน มาจากเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียร ส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไร มีเลขเก้าสี่หนึ่งสี่เก้าสี่หนึ่งสี่ค่ะ ขอให้เฮงๆป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้งแปดวันเกิด กินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ